เลนนาร์ด คาร์ล เปิดตัวทีมชาติเยอรมนี ยู ยี่สิบเอ็ด อย่างสุดยอด หลังเหมาคนเดียว สอง ประตู ขณะที่ทอม บิสชอฟ ระเบิดฟอร์มกดแฮตทริกช่วยทีมอินทรีเหล็กน้อย ถล่มมอลตา หกศูนย์ ในเกมรอบคัดเลือกศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ตามรายงานจาก Sky Germany เกมนี้สองดาวรุ่งจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกแสดงศักยภาพสุดโดดเด่น โดยบิสชอฟ มิดฟิลด์วัยทีนทำแฮตทริกจากนาที เก้า หกสิบสาม และ หกสิบห้า พร้อมทำเพิ่มอีกหนึ่งแอสซิสต์ ส่วนคาร์ล ปีกดาวรุ่งวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ที่ได้ประเดิมสนามชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ทำสองประตูในนาที สามสิบเจ็ด และ หกสิบเจ็ด อย่างมั่นใจ ขณะที่อีกหนึ่งประตูเป็นของโมฮัมเหม็ด ดามา ดาวรุ่งจากฮอฟเฟนไฮม์ ก่อนเกม อันโตนิโอ ดิซาโว เฮดโค้ชทีมชาติเยอรมนี ยู ยี่สิบเอ็ด เคยกล่าวชื่นชมฟอร์มของคาร์ล และยืนยันว่าจะส่งลงเล่นทั้งสองแมตช์ในโปรแกรมนี้